ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกับช่องนี้ดีครับ ขยะสังคมจริงๆครับ ผมยอมรับว่าสมัยก่อนน่ะ ผมอ่ะทำตัวงี่เง่าอะไรก็จริง ผมไม่เคยรู้จักคนคนนี้ครับ ผมก็ไม่นึกว่าเขาจะเป็นรุ่นน้องผมในอดีต ผมอ่ะยอมรับว่าผมอาจจะทำเป็นตัวแบบ คนงี่เง่าปัญญาอ่อนคนหนึ่งที่ไม่สมควรเป็นรุ่นพี่ ใช่ครับ ผมยอมรับมันอดีตแล้วครับ แต่ว่า ถ้าคนแบบนี้ทำอย่างนี้อยู่ในสังคมเรื่อยๆผมว่ามันไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม คือเขาเอาเสียงผมมาดูเขาล้อผมกับล้อคนคนนี้ จนผมไป ศึกษาช่องประวัติของคนคนนี้มาเขาไม่อยู่แล้วครับเขาก็เลยมีอะไร คุณน่าจะขุดอดีตเขานะครับ คุณผู้ชม ผมขอย้ำนะครับ ถ้าเจอคนคนนี้บอกเลยครับ อย่าให้มันที่มีที่มีในสังคม ข้อหามันขุดอดีตคนอื่นครับ อย่าไปให้มันมีที่ยืนในสังคมเด็ดขาด ผมอะเฉยๆผมจำได้นะครั้งแรกที่เขาเคยมาบูลลี่ช่องผม ช่องหลักผมอะครับ เนี่ยช่องหลักผมเดี๋ยวผมให้ดู อะไรนะที่กายที่เทวีเอ ตรงนี้ ส่วนอะไรนะ อันนี้ที่ผมจำได้ว่าผมอะจำได้ว่ามันพิมพ์ว่าอะไรสักอย่าง คือก็ต่างคนต่างอยู่แล้วไหมครับ คุณ คือคุณทำอย่างเงี้ย โอ้ว่าจะยินช่องนี้อีกรอบหนึ่งครับ คือคุณทำอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการ แล้วคนอื่นอะ อะไรอะที่ผมพิมพ์ว่า Dark Rider ร้องเพลงใช่ไหมอะ นั่นแหละไอหมอนั่นแหละนี่ไง เนี่ยผมเศร้าผมร้องไห้ เสียใจ คือคุณทำไมคุณทำนิสัยแบบนี้ครับ ถามจริง เฉลยใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมเฉลยให้ อ่ะ เฟซคือคนคนนี้ครับ ผมจะแชร์ให้ถึงที่สุดครับ เอาให้พ่อแม่เขารู้ครับ สวัสดีครับ